ทุกท่านเห็นสไลด์นะครับ ก็นะครับกล่าว แนะนำตัวนะครับ ผมวิรวุฒินะครับวุฒิเลิศนันท์นะครับ ก็จะเป็น Solution Architect ของทางบริษัท AMD นะครับ ก็ส่วนตัวของผมก็จะดูแลในส่วนของภูมิภาคอาเซียนนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง NIPA Cloud นะครับที่ ไว้วางใจทาง AMD แล้วก็ทาง Gigabyte นะครับในการเป็นส่วนที่สนับสนุนเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ก็ในส่วนของเรื่องของ Cloud Service ตัวใหม่ที่ทาง NIPA กำลังจะเปิดตัวนะครับผม วันนี้ผมก็จะขอใช้session นี้ครับในการอัปเดตนะครับดูตัวเทคโนโลยีของ AMD ว่ามีส่วนไหนที่น่าสนใจโดยเฉพาะในส่วนของ Gen 3 นะครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มสู่ตัวของ Agenda เลยแล้วกันนะครับผม ตัวต้องบอกก่อนว่าตัว CPU ของ AMD เนี่ย EPYC เนี่ยจริงๆเป็นชื่อของตัว CPU ที่เราเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2007 นะครับ ด้วยโครงสร้างสถาปัตยกรรมตัวใหม่ครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะพูดถึงด้วยตัว roadmap นะครับแล้วก็ฟีเจอร์ของตัว CPU ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์สำคัญสำคัญที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้งานคลาวด์นะครับผม ครับก็เป็นเรื่องของการที่ AMD เนี่ยพัฒนาต่อยอดจาก gen ที่แล้วนะครับ คือตัว Zen 2 มาถึง Zen 3 นะครับต้องบอกก่อน Zen เนี่ย Zen เนี่ยคือชื่อของสถาปัตยกรรม AMD ที่ AMD เนี่ยนำมาใช้ตั้งแต่ปี 2017 คือเราทาง AMD เองไม่ได้ ใช้สถาปัตยกรรมตัวเก่ามาใช้แต่อย่างใดนะครับ คือเราทิ้งเลยนะครับ แล้วเราก็สร้างตัวใหม่ขึ้นมา เพื่อเราพบว่าสถาปัตยกรรมตัวเก่าเนี่ยไม่สามารถรองรับความต้องการของผู้ใช้งานได้จริง ๆ มี limitation หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นจำนวน core นะครับที่มีจำกัดเพียงแค่ 4 core นะครับ cache แล้วก็การใช้พลังงาน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะสังเกตได้ว่าการใช้จำนวน CPU ที่มี core มาก ๆ เนี่ย ผลพวงตามหลังขึ้นมาก็คือเรื่องของพลังงานนั่นเอง แต่ว่า AMD เนี่ยสามารถที่จะผลิต CPU นะครับที่ให้ performance ที่สูงในต้นทุนในเรื่องของการใช้พลังงานที่ต่ำมากๆด้วยเทคโนโลยี7นาโนนั่นเองซึ่งวันนี้จะพูดกันครับแล้วก็ดูว่าตัว generation ที่ 3 ของตัว EPYC ตอนนี้เนี่ยครับ มันมีสเปคและฟีเจอร์ยังไงบ้าง แล้วก็รวมถึงฟีเจอร์ที่น่าสนใจตัวไหนบ้างนะครับมาดูกันครับขอไล่ไปที่ตัว roadmap เลยแล้วกันนะครับผม ที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับตัว AMD เนี่ยได้ใช้นะครับCPU architecture ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Zen เนี่ยตั้งแต่ปี 2007 นะครับด้วยเทคโนโลยี 14 นาโนเมตร ณ ขณะนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ย AMD เป็น CPU นะครับ ผู้ผลิตนะครับที่ ผลิต CPU ตัวที่แรงที่สุดในโลกนะตอนนั้นคือ 32 core นะครับด้วย Zen Generation ที่ 1 คือ First Gen นะครับภายใต้ code name ว่า Naples นะครับชื่อ code name CPU จะเป็นชื่อเมืองในอิตาลีนะครับผมน่าจะเป็นสถานที่ที่ทาง วิศวกรรมนะครับวิศวกรเนี่ยได้ทำบูปินขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็เปิดมาถึง Gen ที่ 2 นะครับเป็นการต่อยอด ความสำเร็จจาก Gen แรกครับและ Gen นี้แหละเป็น Gen ที่เราได้รับ good feedback มากๆจากทางผู้ใช้งานนะครับเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของโครงสร้างที่อัปเกรดขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด ก็คือการเปลี่ยนจากเทคโนโลยี 14 มาเป็น 7 นาโนเมตรนะครับซึ่ง 7 นาโนเมตรเนี่ยผู้ใช้งานเนี่ยโดยคร่าวๆคือจะได้ประโยชน์อะไร คือเรื่องของ performance นะครับเทียบกับ 32 core gen แรกนะครับมาเป็น 7 นาโนเนี่ย จำนวน core ที่เพิ่มขึ้น แบบก้าวกระโดดก็คือจาก 32 มาเป็น 64 core เลย โดยที่ CPU เนี่ยตัวเท่าเดิม นี่คือความน่าสนใจอันดับแรกที่จะเกิดขึ้นด้วยเทคโนโลยี 7 นาโนก็คือเราสามารถลด ขนาดนะครับเขาเรียกว่าระยะห่างทรานซิสเตอร์เนี่ยให้มันเล็กลง แล้วเราก็เหลือ space เพิ่มขึ้นในตัว CPU CPU ตัวเท่าเดิมครับเพียงแต่ว่าเราก็เพิ่มทรานซิสเตอร์เข้าไปอีก 2 เท่านะครับเดิมเราอาจจะมี 10 ล้านตัวเราเพิ่มมาอีก 10 ล้านตัว ก็จะกลายเป็น 20 ล้านตัวโดยที่ CPU ตัวเท่าเดิม และกินไฟเท่าเดิมนะครับนั่นคือทำให้ CPU Gen นี้นะครับได้รับความตอบรับที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เป็นการนำมาซึ่งวันนี้ที่เราพูดถึงคือตัว Zen Gen 3 นะครับ ซึ่งเป็นการต่อยอดความสำเร็จกับ Zen 2 ตัวนี้เป็น 7 Nano Plus ครับ ก็คือเป็น Optimize นะครับ เป็นการอัปเกรดปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ โดยที่นะสิ่งที่จะได้ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Cache Memory ที่ดีขึ้น Clock Speed ที่ดีขึ้น และประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยนะครับนี่น่าสนใจเลยนะครับ ซึ่งวันนี้อยากจะพูดถึงตัวนี้กัน แล้วก็ AMD มีการวาง roadmap ต่อไปนะครับ ในปีหน้าเราจะมาพร้อมกับ Zen Gen 4 ครับ เป็น Generation ที่ 4 ภายใต้codename ว่า Genoa นะครับ ก็จะมา confirm แล้วนะครับว่าเป็นที่ 5 นาโนเมตรนะครับนั่นหมายว่าเราจะพบกับ CPU ที่มีจำนวน core มากกว่าปัจจุบันนี้แน่นอนคือ 64 core เราเชื่อว่าน่าจะมากกว่านั้นนะครับในปีถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นเทรนด์นะครับของ ความต้องการในตลาดนะครับเรื่องการ compute ซึ่งมีตอนนี้เรา เชื่อว่า Cloud Computing เนี่ยเป็นเทรนด์จริง ๆ ที่จะมานะครับที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ แล้ว AMD ก็จะตอบโจทย์ในส่วนนั้นนะครับผม อันนี้มาดูครับตัวGen 3 นะครับฟีเจอร์ที่ผมจะโดดที่ต้องการจะพูดถึงนะครับผมไฮไลท์เป็นสีเหลืองเอาไว้นะครับ ใน Gen นี้ครับตัว Mira นะครับชื่อ codename ก็คือ Mira คือหรือตัว EPYC Gen 3 เนี่ย มี key สำคัญไฮไลท์อะไรที่สำคัญคืออันดับแรกก็คือจะเป็นเรื่องของ Cache Memory ที่เราปรับปรุงให้ดีขึ้น จากเดิมเนี่ยมีเพียงคือเราสามารถจะแชร์ cache ได้เนี่ย 16 เมกใน Gen ที่แล้วคือ Rome นะครับใน Gen 3 เนี่ยเราสามารถแชร์ cache ถึง 32 เมก per 1 active core นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายจริงๆพอเราเห็นภาพสไลด์นะครับ แล้วก็มี security ที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่ง AMD นอกเหนือจากมี performance ที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งที่ AMD เนี่ยพยายามที่จะ push เข้าไปแล้วก็สร้างนะครับเป็น standard ของ industry คือเรื่องของการทำระบบ security ในระดับฮาร์ดแวร์เนี่ยที่อยู่ใน CPU เลยเนี่ยเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น และปัจจุบันนี้มีการนำไปใช้แล้วใน Cloud Service Provider ระดับโลกนะครับ ก็จะมีการนำไปใช้ แล้วก็ต่อยอดขึ้นไปในอนาคตได้แน่นอนนะครับ รวมถึงการรองรับ Memory ที่หลากหลายขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถ compat นะครับทำงานร่วมกับ CPU Gen ที่แล้วได้อย่างไร้รอยต่อนะครับผม มาดูครับ คือ comparison นะครับในเชิงของ spec นะครับ ผมขอโฟกัสในจุดที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ คือต้องบอกก่อนข่าวดีของการมาของ Gen 3 ทำให้ราคาของตัว Gen 2 เนี่ยมันปรับตัวลดลง นั่นก็จะเป็นแง่ดีในเรื่องของต้นทุนการให้บริการนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว2 Gen เนี่ยสังเกตว่า maximum CPU core เนี่ยคือได้ถึง 64 core นะครับ ความแตกต่างคือตรงนี้ครับ cache memory เนี่ยซึ่งเราสามารถใช้เราเปลี่ยนโมดูลตัวใหม่คือใช้ 32 เมกแล้วแชร์กับ CPU 8 core ถ้าเทียบกับของเดิมเนี่ยคือ 16 เมกก็คือเราเปลี่ยนโมดูลจากเดิมที่เป็น 16 เมกเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยแล้วแชร์ 4 core ไปใช้ตัวใหญ่เลย 32 แล้วสามารถ allocate ทั้งก้อนเนี่ยไปที่ 1 core ได้นะครับจะทำให้ ได้รับอานิสงส์ในเรื่องของ speed performance ของแอปพลิเคชันที่ต้องใช้ cache หนักๆดีขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึง security ที่เพิ่มขึ้นอย่างที่พูดถึงนะครับในสไลด์ถัดไปนะครับนี่คือภาพรวมนะครับผมให้ชี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการจะใช้ CPU ที่ best นะครับ price performance เนี่ยก็ recommend ไปที่ Rome แต่ถ้าเกิดต้องการ best performance จริงๆเนี่ย ultimate เลยเนี่ยก็ไปที่ Milan เลย Gen 3 นะครับผมอันนี้นะครับที่ผมเปลี่ยนไปแล้วคือว่าเราเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับคือตัวโมดูลเนี่ยครับก็คือเดิมเนี่ยเราใช้ตัวเล็ก 16 เมกแชร์กับ 4 core ดังนั้นเราสามารถ allocate ทั้งก้อนเนี่ยไปได้แค่1คือได้ 16 เมกต่อ 1 active core แต่พอมาเป็นตัว Milan แล้วเนี่ยเราใช้เปลี่ยนครับเราเปลี่ยนจาก 16 มาเป็น 32 ตัวใหญ่เลยแล้วแชร์ร่วมกัน 8 core ซึ่งเราสามารถ allocate นะครับ cache ทั้งก้อนเนี่ยไปที่ 1 active core ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะส่งผลให้กับพวก การรองรับจำนวน VM ถ้าเกิดกรณีที่เราต้องใช้ VM instance หรือว่าใช้ในส่วนของ service อื่นๆ เช่นพวก database นะครับที่มีการ caching นะครับ data เยอะๆนะครับมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการ read write นะครับเพิ่มขึ้นได้เยอะนะครับหรือการ access database ได้เร็วขึ้นโดยเฉพาะ relational database นะครับได้เกือบ 20%นี่คืออันนี้ส่งจากการที่ cache มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ถัดมาครับก็คือของ memory ที่ AMD ก็จะรองรับการใส่ memory ได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น 4 channel นะครับ 6 channel แล้วก็ 8 channel นะครับในรุ่นเดิมเนี่ยคือ 6 channel เราก็สามารถรองรับได้ แต่ว่าเนื่องจากเป็น memory config ที่ค่อนข้างpopular นะครับ ใน gen นี้เราสามารถที่จะรองรับ ทั้ง 4 ทั้ง 6 ทั้ง 8 ไร้รอยต่อเลยคือรองรับได้เต็ม steam นะครับใน gen นี้ครับผมก็จะกล่าวถึงตรงนี้ครับถัดมาครับเรื่องของ security ที่ผมเชื่อว่าจุดเนี้ยนะครับผมจะให้เวลาตรงนี้นิดนึงก็คือว่าพยายามโปรโมทนะครับว่าจริงๆ ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากคือเป็นฟีเจอร์ที่ตัว CPU เองเนี่ยสามารถที่จะ encrypt data ได้ในระดับ memory ตามชื่อเลยครับ memory encryption คือการ encrypt data ที่ถูก park เอาไว้ใน DDR RAM นะครับกรณีที่ต้องใช้งาน ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยนะครับมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วตัวนี้เป็นการทำงานในระดับฮาร์ดแวร์นะครับ CPU เนี่ยในตัว CPU ของ AMD เองเนี่ยจะมี CPU เล็กๆ ตัวหนึ่งชื่อว่า AMD Secure Processor นะครับในการgenerate key เพื่อ encrypt RAM ทั้งก้อนนะครับฟังก์ชันตัวนั้นเรียกว่า Secure Memory Encryption นะครับแต่ AMD ก็จะพัฒนาให้ต่อขึ้นอีกด้วยการใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า SEV ก็คือ Encrypted Virtualization นะครับหลักการทำงานคร่าวๆคือ CPU ถ้าเกิดเราไปใช้ฟีเจอร์ SEV เนี่ยคือใน solution ที่เป็นลักษณะคือการใช้ virtual server นะครับหรือใน environment ที่เป็นลักษณะของ instance นะครับคือว่า 1 server physical แบ่งออกเป็น 10 virtual AMD สามารถ generate key ไม่ซ้ำกันได้แต่ละ virtual machine นะครับและฟีเจอร์ตัวนี้แหละ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ให้บริการ Cloud Service ดังๆนะครับ อย่างเช่น Google Cloud ก็มีการนำฟีเจอร์นี้ไปใช้แล้วนะครับ encryption เพื่อให้ service มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ นี่คือที่สิ่งที่ผมอยากจะให้เอาไว้ใน Gen นี้นะครับ นอกเหนือจากนั้น AMD ก็ยังมีการใส่ safety เพิ่มเติมขึ้นมาใน Gen 3 นะครับ คือตั้งแต่ Gen 1 Gen 2 เนี่ยเรามีฟีเจอร์ Memory Encryption ละตั้งแต่ Virtualization Encryption เรามี แต่ Gen 3 ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราใส่เข้ามาคือตัวนี้ครับ คือ Secure Nested Paging ก็คือทำให้ encryption เดิมเนี่ยซึ่งเราพบว่า ปัจจุบันนี้ภัยคุกคามของพวกไวรัสเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงค่าบางค่าที่อยู่ในแรมหลังจากที่เรา encrypt ไปแล้วเนี่ยทำให้เวลาเรา decrypt กลับข้อมูลสูญหายหรือเสียหาย นั้นเนี่ยก็เลยทำให้ Gen 3 เรามีการใส่ฟีเจอร์นี้เข้าไปเพื่อต้องการล็อกตำแหน่งบิตหลังจาก encrypt นะครับก็จะทำให้มันมีความ secure มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งเราจะพบได้ใน Gen นี้เท่านั้นนะครับ ถัดมาครับ เอาไปดูครับเบอร์ CPU นะจริงๆแล้ว EPYC เนี่ยตอบโจทย์ในงานด้านไหนก็คือเรื่องของ Cloud แน่นอนวันนี้เราพูดถึงเรื่อง Cloud นะครับ แล้วก็ งานที่ต้องใช้นะครับ CPU หลักๆ ก็คือตัว HPC นะครับซึ่งใช้จำนวน core ที่เยอะ นะครับ รวมถึงแอปพลิเคชันนะครับ ที่ผมเชื่อว่าผู้ใช้งานโดยทั่วไปถึงแม้จะ move งานขึ้นไปแล้วไปอยู่บน Cloud แล้วเนี่ยก็ยังต้องใช้พวกซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันพวก Enterprise นะครับ พวก Database พวกอะไรต่างๆ ซึ่งมีการทำงาน based on Java base นะครับ ซึ่งการที่ AMD นะครับเป็น CPU ที่มีจำนวน core มากที่สุดในโลก มี caching ขนาดใหญ่นะครับ และประหยัดพลังงานด้วยเนี่ยก็จะส่งผลนะครับตอบสนองความต้องการในกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ทั้ง 3 กลุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็น Cloud Computing นะครับ HPC แล้วก็แอปพลิเคชันที่เป็น Enterprise นะครับพวก Database พวก Virtualization ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Private Cloud Public Cloud นะครับตรงนี้ก็น่าจะได้อานิสงส์ตรงนั้น แต่หัวใจจริงๆนะครับของ AMD ก็จะมีเบอร์ CPU ให้เลือกหลากหลาย ผมว่าให้ดูคร่าวๆจริงเรามีตั้งแต่ตัวเล็กเลย 8 core ถึง 64 core นะครับหัวใจเขาก็คือการที่ AMD เป็น 7 นาโนเมตร ก็จะทำให้ประหยัดพลังงานมากนะต่อ 1 CPU การใช้ CPU จำนวนมากในห้อง Data Center ขนาดใหญ่ ก็สามารถที่จะ save นะ พลังไฟลงไปได้นะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนในการให้บริการจริงๆ อันนี้คือหัวใจเลยครับเดี๋ยวผมจะสรุปตรงนี้อีกทีนึงตอน ในสไลด์ถัดไปนะครับ โดยภาพรวมอันนี้ผมขอ skip นะครับ ก็คือสิ่งที่ผมบอกไปแล้วว่าสิ่งที่ Gen 3 มีคือเรื่องของ Cache Memory ขนาดใหญ่ แล้วก็ Security รูปแบบใหม่นั่นเองนะครับ ผมขอไปที่ตัวนี้ครับ ก็คือเรื่องของ การใช้งาน HPC ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยงาน HPC เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นแล้ว ก็อาจจะถูก move มาเป็น service ตัวที่อยู่ในตัว cloud นะครับในอนาคต ใกล้ ซึ่งตอนนี้ในต่างประเทศเริ่มมีการใช้งาน HPC บนระบบ cloud แล้วก็คือ เนื่องจากว่าการใช้ HPC ต้องใช้ตัวฮาร์ดแวร์ค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเนี่ยผู้ให้บริการ cloud ก็เลยมีการนำเสนอ HPC เนี่ยทำมาเป็น service ในรูปแบบของ cloud มากขึ้น AMD ก็เลยไปตอบโจทย์ตรงนั้นพอดีนะครับเนื่องจากมี CPU ที่เยอะแล้วก็ประหยัดพลังงาน ก็สามารถให้ต้นทุนการบริการที่ต่ำกว่านะครับรูปแบบการใช้งานของ HPC ก็จะเป็นพวกการคำนวณ เชิงสถิติเยอะๆ อย่างเช่นการคำนวณลมฟ้าอากาศเป็นต้นนะครับ การคำนวณ Object การคำนวณเรื่องของโมเลกุลการแตกตัวหรือการจำลองการชนเพื่อหาชิ้นส่วนในการกระจัดกระจายเกิดจากอุบัติเหตุ อันนี้คือการคำนวณเชิงวิเคราะห์ตัวเลขหมดเลยก็คือเป็น floating นะครับ floating point นะครับ calculation ซึ่งการใช้ CPU ที่เยอะเนี่ยก็จะส่งผลคือกินพลังงานมากๆ แต่ด้วย AMD เนี่ยคือเป็นเทคโนโลยี 7 นาโนก็จะทำให้ได้ทั้งประสิทธิภาพที่เร็ว แล้วก็ประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างการใช้งานงานประเภทที่เป็น HPC ซึ่ง AMD เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆในกลุ่มนี้นะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราดูเนี่ยใน reference global site นะครับที่เป็น HPC ระดับ national supercomputer นะครับมีการ listed นะครับตัว CPU ของ AMD เนี่ยนะครับเป็นอันดับต้นๆ เป็น choice แรกเลยที่เขาคิดถึงเนื่องจาก AMD เนี่ยมี core ที่เยอะนั่นเองนะครับ ในมุมของ Enterprise ที่เกริ่นไปแล้วว่าเรามี cache memory ที่ใหญ่ขึ้นใน gen นี้นะครับสิ่งที่ให้เข้ามาก็คือการรองรับ VM ที่มากกว่าปกติ ถ้าเทียบกับ CPU head to head ที่อยู่ในตลาดนะครับ เช่นเรามี CPU 8 core เทียบกับ AMD ที่เป็น EPYC 8 core EPYC 8 core ของเราสามารถรองรับจำนวน VM ได้มากกว่านะครับ เนื่องจากเรามี cache memory ที่ใหญ่ หรือในมุมของการใช้ relational database application ที่มี performance นะครับ เราทราบอยู่แล้วว่า relational database เนี่ยพวก SQL Server เนี่ยนะครับหรือ database รูปแบบอื่นนะครับ เขามีการเขาเรียก caching data เยอะนะครับ การที่ CPU มี cache เยอะก็สามารถที่จะทำให้การ response นะครับหรือการ read write นะครับของตัว database มันเร็วขึ้นนั่นเองเป็นตัวนี้แล้ว compare กับ gen ที่แล้วนี่ก็สามารถเร็วขึ้นได้เกือบ 20%นะครับเนื่องจาก caching ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ ครับจุดเด่นที่ผมอยากจะไฮไลท์สุดท้ายและเป็นบทสรุปของ CPU EPYC คือการใช้ CPU นะครับไปทดแทนกับ CPU เดิมที่มีอยู่นะครับคือว่าอย่างภาพด้านซ้ายนี่คือเป็น CPU ค่ายคู่แข่งในตลาดซึ่งอาจจะต้องใช้ full rack 4 rack เลย แต่ถ้าเกิด converge มาเป็น AMD EPYC เนี่ยสามารถที่จะ save นะครับ rack space ลงไปได้1 rack คือทั้ง2 cluster เนี่ยมี performance เท่ากัน แต่ AMD ใช้เซิร์ฟเวอร์ที่น้อยกว่าสังเกตนะครับนั่นคือสิ่งที่ AMD save ให้กับผู้ใช้งานก็คือว่าเราสามารถ save TCO ได้ save TCO ได้บ้างคือหนึ่งลดจำนวนเซิร์ฟเวอร์ลงไปได้ แต่ performance ไม่ลด นี่คือหัวใจหลัก อันที่ 2 การใช้เซิร์ฟเวอร์ลดลงก็คือใช้กำลังไฟลดลงนะครับแต่ performance ไม่ลด save สุด save ที่ 3 ก็คือเรื่องของ maintenance cost เราใช้เซิร์ฟเวอร์น้อยลงเราก็สามารถที่จะ save cost ตรงนี้โดยภาพรวมได้ รวมถึงซอฟต์แวร์ license บางประเภทที่ผูกกับจำนวนซ็อกเก็ตนะครับ นั่นหมายความว่า AMD พอ lump sum cost เนี่ย TCO เราสามารถลดให้ลูกค้าได้ถึง 30-40% เลยในบาง solution นะครับนี่คือหัวใจของ EPYC และนี่คือเหตุผลว่าทำไมนะครับผู้ให้บริการนะครับ Service Provider นะครับหรือเช่นพวก Cloud Service Provider ระดับโลกสากลเนี่ยเริ่มนะครับ converge มาเป็น AMD เยอะมากๆนะครับรวมถึงNIPA Cloud ด้วย ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับผม รวมถึงซอฟต์แวร์นะครับ AMD รองรับซอฟต์แวร์ทุกประเภทครับที่เป็น x86 ทั้งหมด นี่คือการรวบรวมทั้งหมดคือไม่ว่าจะเป็น OS นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัว Open Source นะครับหรือเป็นลักษณะ Enterprise Application รองรับได้หมด OS ต่างๆ Software Defined ต่างๆนะครับ Infrastructure นะครับ Database รองรับได้หมดเลยขอให้เป็น x86 ซึ่งเราสามารถเช็คได้กับเว็บไซต์ผู้ผลิตเรานะครับว่ารองรับ AMD ไหมครับเราผมให้ไกด์ครับ สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บนั้นๆ แล้วก็ดูว่า Hardware Minimum Requirement เนี่ยเขาเปิดไว้เลยครับว่า Processor Minimum Requirement คือนะครับ AMD 64 บิตครับ หรือ Other Processor 64 บิตก็เขียนแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถรองรับได้แน่นอนนะครับ ตัวอย่างที่ใช้นะครับ อย่างผมแน่นอนครับที่ผมเกริ่นไปแล้วคือว่าอย่างผู้ให้บริการ Service Provider นะครับที่เป็นระดับนะครับตัว Y ก็จะมี Amazon Web Services ที่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยครับเป็นโมเมนตัมที่พิสูจน์แล้วว่า EPYC สามารถที่จะไปช่วยตรงนั้นได้จริง ๆ นะครับโดยเฉพาะฟีเจอร์ที่เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วคือเรื่องของ Security ก็จะมีการนำไปใช้ในส่วนของ Google Cloud นะครับซึ่งตรงนี้ AMD เปิดไว้ให้ใช้แล้วก็ไม่ได้คิด license ใดๆทั้งสิ้นสามารถใช้ได้เลยนะครับอยู่ที่เราใช้หรือเปล่า แล้วก็ OS ตรงนั้นรับ support หรือเปล่านะครับ แล้วก็ฝากตัว tools นะครับที่ถ้าเกิดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของ AMD เนี่ยสามารถที่เข้าไปดูนะครับว่าการ implement ซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ developer.amd.com ซึ่งจะมีพวก best practice นะครับเขาเรียกว่า site reference case study รวมถึง deployment นะครับก็คือลักษณะของ developer guide นะครับใช้ในการเขียนโปรแกรมให้optimize นะครับ performance ของ EPYC ได้ดีที่สุดเนี่ยเราก็จะมี performance tuning guide นะครับมี developer guide นะครับซึ่งบรรจุอยู่ที่เว็บนี้ครับ developer.amd.com นะครับรวมถึงถ้าเกิดหาไม่ได้นะครับ สามารถติดต่อทีมงาน AMD ได้เลยนะครับผมก็นะครับก็ผมขอจบนะครับข้อมูลในส่วน session ผมเท่านี้นะครับมีคำถามสามารถนะครับเข้ามาใน Q&A ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ